ทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจนะครับถอดหมวกครับเปิดไปเลยครับ ถอดหมวกปึ๊บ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 เอาลงเลยเอาเลยครับอ้าหมวก ลงเลยลงเลยลงมา ลงนับลงนับเอาลงเลยนะครับ ต่อไปสวมหมวกนะครับตบปึ๊บยกขึ้นมาเอามาสวมเอามือลง อ้าหมวก นี่นะครับ ขอบคุณมาก ต่อไปท่าแสดงการเคารพ ต่อเลยครับเรามาพักอีกแป๊บเดียว ตรงหน้า ยัด ยกอก เอ๊บ มือลง ทางขวายัด ยกอก เอ๊บ มือลง ทางซ้าย ยัด ยกอก เอ๊บ มือลง ท่าเดียวกัน ไปเลยไปเลยปฏิบัติเลยปฏิบัติเลย กลับหลัง อัน ตามระเบียบครับ นะ ใครจะเก่งแค่ไหน จะพูดหยาบๆว่ากูไม่สนใจ ก็ไม่ได้นะครับแต่ความตั้งใจ ผมขอบคุณจริงๆแล้วขอฝากถึงการยิงปืนวันนี้นะครับยิงปืน เรายิงลูกซองไอ้ตามผมไปเลยนะ ตอนนี้สองตาเลย และความความที่มันถูกอะมันมากกว่า
เย็นกว่าปกติ
เราเล่นใครถ้าเราเล่นจุดตาอย่างนี้นะมันเราบางทีเราจริงๆอ่ะ
สั่นไหม
เอา เอา สบายครับฟังด้วยครับเอาจริงๆนะครับเอาจริงๆอ่ะมัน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 ไม่ได้ต้องดูไม่เชื่อผม ถุงซองยิงเลยปุ๊บยิงยิงกลับปืนปั๊บโลกตัวข้างหน้าครับ ตัวข้างหน้ายิง อย่ายืนแบบนี้ อย่ายืนแบบนี้ไม่ได้ครับ จับปั๊บลงตัวข้างหน้า มือเรายิ่งชิดอะไรนะการกระชับเราอะโอเคผมบอกตรงนี้ก่อนเลยเดี๋ยวเราไปฝึกอยู่แล้วนะครับข้อศอก บางคนจับปืนลองดูไม่เชื่อที่พูดจริงไหม จับปืนมาปุ๊บ นี่ส่งอย่างนี้ แล้วก็ลองดูดึงเข้ามา ดึงเข้ามานะครับ ดึงเข้ามาจับเข้าไปกระชับ มันจะไม่แกว่งเลย ลองดูนะครับไม่เชื่อผมลองดู พอจับปืนปั๊บดึงเข้ามาข้อศอกถึงตัวปุ๊บ เท่าไหร่ก็แล้วแต่เพราะว่าปืนออโต้เนี้ยส่วนมากเขาจะไม่เข้าร่องไหลแต่เรายิงจริงๆนะ เข้าตรงเนี้ยลูกตอนท้ายวางตรงเนี้ย ปุ๊บพอยิงแล้วปุ๊บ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  ถ้าเหตุการณ์ขึ้นมาถ้าไม่เชื่อผมผมไม่เหยียบ ไม่มีใครประทับบ่ายิงหรอก แต่ว่าลองดูจาก พอจับปืนปั๊บเนี่ย นะไม่แค่บอกเรื่องปืนอย่างเดียว ความปลอดภัยนะครับเมื่อปืนติดขัดอะไรก็แล้วแต่ บอกส่วนรวมว่าอายกมือขึ้นมานะครับ เขาให้ครูฝึกมาฝึกแล้วตามเขาไปแล้วกันเราอย่าไปยุ่งอย่าไปแก้ปัญหาเอง ปืนอ่ะมันให้อภัยก็ไม่ได้มีคำขอโทษนะครับมันพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ชีวิตหนึ่งมีความหมายหนึ่งนัดมีความหมายหมด เพราะฉะนั้นปืนติดขัดยกมือขึ้นมานะครับแค่นี้เองจบ ต่อไปเอาทำมันไปเอง ยิงให้หมดพลังการวันนี้สองวันนะหันหน้าไปทางทางนู้นนะกับหลังหันเรื่องนู้นนะแถวนี้แล้วก็มาชิดแถวนี้นะครับ แถวนี้ครับผลเริ่มทำเสา โอเคแล้วก็จับเสาด้วย ครับนิ่งนิ่งก่อนครับแถวนี้ยกมือขึ้น แถวนี้ไหนเดี๋ยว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  เอา สองข้างนะครับซ้ายขวา หยิบเข้ามา หมดแถว หมุนมา เอาเอาแถวนี้เป็นหลักนะครับยกมือขึ้นก็กดตบขึ้นครับสวยสวย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะดู คนต่ำคนสูงอะไรจับไปดีนะครับ ได้ หมดจริง สบายครับ เดี๋ยวไม่เอามา
Lima.
เมื่อกี้เมื่อเช้าผมก็รับมานะครับเป็นของผม ผมตอนนี้ผมก็ต้องคืนนะครับด้วยความหวังดี ก็ขอบคุณ